จ็บเปล่าๆนะคะ หมุน
ไหนเปลี่ยนเพลงให้ป้าฟังซิเปลี่ยนเพลง
เอาเปิดเพลง เออ
เปลี่ยนเพลงซิเปลี่ยนเพลง
นี่ไงกดละ
โอ้โหดีเจน้อยดีเจน้อย
อืม
อ๋อกดเปลี่ยน
ฟังรู้เรื่อง
อืม
จะเปลี่ยนยังไงก็จะกลับมาเพลงนี้แหละค่ะ
เออ เอานะจะโยกนะจะโยกแล้วนะ
อุ้ย
มีกี่เพลง
เป่าเป่าผู้ไม่ลืมถิ่นกำเนิดนะคะ
<laughs> มีกี่เพลงในเนี้ย
เออนี่ก็คงจะชอบนะเพียงแต่แต่ว่า
เอ้ย
ตุก้นตรงก้นมันน่าจะหาอะไรนิ่มๆไปหน่อยนะมันจะได้
ชอบไหมคะ
ขายังขาไม่ถึงขาไม่ไม่แตะอันนี้อาจจะเมื่อยนิดนึง
สนุกไหมคะ
ไม่หรอกนั่งชิงช้ามันเป็นแบบนี้ไม่เป็นไร เนี่ยชอบเพลงนี้อีกแล้วไปไปมามา
ดูสิเห็นไหม เออชอบ
คงคง
เพลงจีน
ชอบ
คงฟังแล้วนึกนึกคงฟังเนื้อนึกว่าเสียงพ่อเปล่า ฮะ ฮะนึกว่าเสียงป่าปีเปล่าอู้
อ่ะ
เออ
อู้
ไปโยกแล้วไปโยก
ใช่ป่าปีร้องเพลงจีนให้ฟัง
เออ ไม่ลืมถิ่นกำเนิด
เลือดยังข้นกว่าน้ำ
อ๋ออ๋อทำเป็นแบบแหม
เออ
แหมปล่อยมือมี
เออ
สายแดนซ์
ปล่อยมือด้วยเหรอ
เออ
แดนซ์
ทำเหยิน
มีปล่อยมือยิ้มสวยสิเปาเปา เปาเปายิ้มสวยสิ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวา น
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
ยิ้มโชว์สื่อ
อะไรจีจีเหรอคะ อ๋อเลขจีจี
โอ้โ
อ๋อเลข
โอ้โ
ห
จีจีโอ
ห้ อ่ะอืมอ่ะอืม
เลขจีจีเหรอคะเลขจีจีสิ จีจี
เออ โอ้โห
เดี๋ยวดูว่า
ไม่เอา
ฟอฟอฟอ
จีจีมอง
ไม่ได้
เอาจีจีมองเขาหน่อยจีจีมองเขาหน่อยแหมเขา
ไม่ได้
จีจีอยู่นี่
เรียกจีจีเอาจีจีมองเขาหน่อยเอาจีจีมองเขาหน่อย
ป๊าป๊าจีจีนี่จีจีอยู่นี่ค่ะจีจีนะจีจี
ดูเจดูเจ
ยิ้มหวานให้แม่หน่อยสิ
อือ อือ
อ๋อโอเคป้าจะแกว่งนะป้าจะแกว่งนะ
โอ้
โอ้โยกเยกสุดเสียวไหมโอเคเสียวเสียวเสียวไหม
โอ้โห
เด็กมันโยกอย่างนี้มันก็เสียวแล้วล่ะแค่เนี้ย เอาเปิดอีกแล้ว
อ่ะได้แล้วหนึ่งคลิป
ดีดี
อ่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปอัด
อ่ะ
นี่น่าจะสองเกือบสองนาที
กัน นะพรุ่งนี้อัดคลิปทำอาหารกันดีกว่าบ้านป้าเปิ้ลจะได้เอาไปลง
จัดอัดคลิปเหรอคะไปบ้านป้าแอลบ้างสิ